สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ท่านผู้ชมก็ยังอยู่กับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตไม้ โชคเก้าชั้นนะคะ ว่าวันนี้เป็นวันตัดสินค่ะวันตัดสิน ที่เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่มาร่วมประกวดโชคเก้าชั้นกัน วันนี้เป็นวันตัดสินค่ะโศภิตาไม้มงคลก็ยังเกาะติดอยู่กับ งานโชคเก้าชั้น เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมไม้ตัวไหนที่ได้รางวัลติดสวยๆทุกต้นเลยค่ะ แต่ต้นไหนที่จะโดนตาต้องใจคณะกรรมการ เราตามไปชมกันนะคะท่านผู้ชม นี่เลยค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยเป็น ได้รับรางวัลที่1ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับต้นนี้สีสวยมากเลยค่ะ เจ้าของก็อยู่ในงานด้วย สวัสดีค่ะคุณพี่มาจากไหนคะ
มาจากสุพรรณค่ะ
อุ้ยมาจากสุพรรณเลย ที่สุพรรณมีสวนโชคเก้าชั้นเยอะไหมคะ
เยอะอยู่ค่ะ
อ๋อหนูรบกวนขอเบอร์โทรคุณพี่หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ 0989246045 ค่ะ
ค่ะ ตามนี้เลยนะคะค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะแวะไปที่สวนของคุณพี่ ก็สามารถไปโทรไปที่เบอร์โทรที่เจ้าของสวนให้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ผู้เชี่ยวชาญ
เน่าเสียมันก็ทิ้ง
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการทำโชคเก้าชั้นนะคะ
ครับครับ มันมีตรงเสน่ห์ที่ว่าโชคเก้าชั้นเหมือนกัน แต่ดูไม่เหมือนกันสักอย่าง
ค่ะ
ใช่ไหม ไม่เหมือนกันสักอย่าง
ตอนนี้ได้รางวัลที่ 2 นะคะเพื่อนๆ
โชคเก้าชั้นเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงเนี้ย
ความใบนี่ก็ถือว่าสวย
บางคนมองว่าอย่างเงี้ยเป็นโรคไม่ใช่นะครับ
ค่ะ เป็นสีของเขา
มันเป็นเม็ดสีที่ว่ามันไม่กระจายไง
ค่ะ
ไม่กระจายเป็นปื้นอย่างนี้
ค่ะ
เป็นเม็ดสี กระจายขับไม่ออก
อันนี้คือเป็นกรรมพันธุ์ของเขาถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
นี่ได้รับราง
ซึ่งมันก็มีเสน่ห์ไปอีกอย่างนะ
มันมีเสน่ห์ไปอีกอย่างหนึ่ง
เสน่ห์มากมายเลยค่ะ
ถ้าสองตัวนี้นะถ้าถามผมว่านะตัวเนี้ยทรงดี จมูกกว้าง
ค่ะ ค่ะ
ตัวเนี้ยจมูกชิด
อืม
ถ้าเป็นแม่พันธุ์ตัวนี้แม่พันธุ์ที่ดี
อ
จมูก
แต่การขับสีตัวนี้จะขับสีดีกว่า
า ค่ะค่ะ
อืม
การขับสีตัวนี้จะขับสีดีกว่า
อืม
แต่แม่พันธุ์เนี่ยตัวเนี้ยดี
ตัวนี้สีไม่เลด้วยนะอาเนาะ
สีไม่เล
สีไม่เลครับโอ้ยเห็นไหมครับสังเกตไหมสีใบล่างเนี่ย ยังอยู่เลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวพอมัน เริ่มครบวงมันก็จะเริ่มเปิดเนี่ยเห็นไหมเปิดขึ้นเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะใช่ ค่ะใบก็จะใหญ่ขึ้น
อันนี้ได้รับรางวัลที่ 3นะคะ
จนกว่าเรา ใบจะใหญ่จริงๆตั้งแม่แต่ตั้งแม่ผมไม่แนะนำให้ใส่กระถาง
สวยงามมากค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลสำหรับไม้สีขนาดกระถาง 6-8 นิ้วนะคะ ท่านผู้ชม สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ละต้นก็ได้รับรางวัลกันไป ต้นนี้น้องได้รับรางวัลที่2นะคะ ส่วนต้นนี้น้องได้รับรางวัลที่3ค่ะ ตามมาด้วยรางวัลชมเชยค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้ทางคณะกรรมการก็เป็น หลายๆท่านก็ร่วมกันตัดสินนะคะ ท่านผู้ชม วิตาก็จะเก็บภาพสวยๆพร้อมด้วยรางวัลที่การันตีให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้สี ไม้ดำ มีทั้งกระถาง ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมสวยงามทุกต้นเลยค่ะ สมกับ รางวัลที่ได้รับเลยนะคะ ท่านผู้ชม มีทั้งไม้แปลกไม้หายากค่ะ ไม้ที่หลายๆที่ไม่มี ก็มารวบรวมกันไว้ที่งานประกวดโชคเก้าชั้นนี้นะคะ ท่านผู้ชม เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สุดยอดมากนะคะสำหรับโชคเก้าชั้นเป็นไม้ที่มหัศจรรย์จริงๆค่ะ มีความสวยสดงดงาม ท่านผู้ชมคะเห็นแล้วจะแบบ หลงรัก ในความงามของน้องเขาจริงๆเลยค่ะสำหรับต้นที่ได้รับรางวัลนะคะ รางวัลที่1ยอดเยี่ยม ต้นนี้สุดยอดมากค่ะ มาจากสุพรรณบุรีเลยนะคะ โศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม พร้อมทั้งมาติดตาม ก็คลิปหน้าโศภิตาจะทำคลิปอะไรไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้โศภิตาไม้มงคล ขอลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ